เป็นอีกหนึ่งสาวงามที่ตอนนี้กระแสมาแรงแรงเรียกว่าไม่มีพักไม่มีเบรกกันเลยล่ะสำหรับสาวอิงฟ้าวราหะ เพราะว่าแฟนคลับพากันเชียร์เธอให้รับงานแบรนด์ดัง ชี้ว่าเธอมีภาพลักษณ์ครบเครื่องหน้าได้บุคลิกปังเหมาะที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ตัวจริง เรียกได้ว่าเป็นนาทีทองของนางงามและก็นักแสดงสาวมากความสามารถอย่างอิงฟ้าวราหะเลยก็ว่าได้ เพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นกระแสบนโลกโซเชียลแทบทุกครั้ง ล่าสุดแฟนคลับจำนวนมาก พากันพร้อมใจออกมาเชียร์ให้อิงฟ้ารับงานแบรนด์ไฮหลังจากเห็นผลงานในหลายบทบาทที่สะท้อนถึงศักยภาพ ความเป็นมืออาชีพและก็ภาพลักษณ์ที่เข้าถึงผู้บริโภคได้หลากหลายกลุ่มของอิงฟ้าจ้า และในโลกออนไลน์โดยเฉพาะ TikTok และ Instagram มีการพูดถึงชื่อของอิงฟ้าในแง่มุมของพรีเซนเตอร์ในฝันอย่างต่อเนื่อง แฟนๆ มองว่าเธอเป็นสาวงามที่มีความสวย ความจริงใจและก็พลังบวก ซึ่งหาได้ยากในวงการบันเทิงยุคนี้ หลายเสียงต่างก็บอกตรงกันว่า แค่เห็นอิงฟ้าใช้อะไรหรือว่ารีวิวอะไร แม้ก็ดูน่าเชื่อถือไปหมดโดยที่เธอไม่ต้องพยายามขายเกินความเป็นจริงไปเลย แฟนคลับรายหนึ่งโพสต์ข้อความว่าอิงฟ้าเป็นคนที่ถือของธรรมดาธรรมดาแล้วดูแพงแพงดูจริง ไม่ฝืนไม่ fake แบรนด์ไหนได้ไปคือคุ้มมาก ขณะที่อีกคนก็เสริมว่าน้องมีฐานแฟนคลับมากมาย ทั้งวัยรุ่นวัยทำงานไปจนถึงผู้ใหญ่ รับงานแบรนด์ก็คือไปได้อีกไกลแน่นอน สิ่งที่แฟนๆ หยิบยกมาพูดถึงมากที่สุดก็คือบุคลิกของอิงฟ้าที่ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าเธอจะอยู่บนเวทีนางงาม หน้ากองถ่ายหรือไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆ เธอมักแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา มีความเป็นตัวของตัวเอง และไม่กลัวที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองคิด ซึ่งจุดนี้เองที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าเป็นการเข้าถึงอิงฟ้าได้ และก็รู้สึกผูกพัน พูดง่ายๆก็คืออิงฟ้ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนั่นเอง ไม่หยิ่งไม่ถือตัวมีการพูดคุยตอบโต้กับแฟนคลับ ก็ทำให้แฟนคลับหลงรักทั้งหัวปักหัวปำเลยสิจ๊ะ และนอกจากนี้ภาพลักษณ์ของอิงฟ้ายังถูกมองว่ายืดหยุ่นต่อการทำงานกับแบรนด์ได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่สาย beauty แฟชั่น สุขภาพ ไลฟ์สไตล์ ไปจนถึงสินค้าในชีวิตประจำวัน แฟนคลับหลายคนมองว่าเธอไม่จำเป็นต้องจำกัดตัวเองอยู่กับแบรนด์ระดับใดระดับหนึ่ง เพราะเสน่ห์ของอิงฟ้าคือความ real ความเป็นธรรมชาติ และความขยันที่สื่อออกมาโดยที่ไม่ต้องอธิบาย และอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้กระแสเชียร์ดังกึกก้องก็คือความทุ่มเทในการทำงานของอิงฟ้า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแฟนๆ ก็เห็นชัดว่าเธอพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทั้งการแสดงการร้องเพลงและก็การสื่อสารกับสื่อมวลชนทำให้หลายคนรู้สึกว่า หากเธอได้รับโอกาสจากแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง แบรนด์นั้นจะได้พรีเซนเตอร์ที่ใส่ใจงานจริง ๆ จังๆ ไม่ใช่แค่รับงานตามหน้าที่เท่านั้นจ้ะ หลังจากที่อิงฟ้าเห็นพลังเชียร์ของบรรดาแฟนๆคลับของเธอแล้ว เธอก็ไม่ปล่อยให้รอนาน ออกมาตอบคำถามและก็ข้อสงสัยของบรรดาแฟนๆของเธอทันทีว่า แฟนคลับบางส่วนเข้าใจในสิ่งที่พี่ฟ้าเป็น แต่แฟนคลับบางส่วนก็อยากให้พี่ฟ้าได้เป็นแบรนด์ high-end อยากให้ได้แบรนด์ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น product อะไรก็แล้วแต่แบรนด์อะไรก็ได้ พี่ฟ้าอยากจะบอกทุกๆคนว่าเอาจริงๆนะ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่พี่ฟ้าทำงานมา ตัวพี่เองไม่ได้พยายามหรือขวนขวายดิ้นรนที่จะเป็นขนาดนั้น เพราะว่าเราเข้าใจเรารู้ดีว่าเราเหมาะกับอะไร ส่วนตัวพี่ฟ้ารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราหรือว่านักร้อง ใครก็ได้ที่ได้เป็นแบรนด์ high-end ถือว่าเป็นเรื่องดีทั้งนั้น แต่สำหรับตัวพี่ฟ้าเองนั้นพี่ฟ้าเป็นคนบ้านๆบ้านๆในที่นี้ก็คือเป็นคนบ้านจริงๆ พี่ฟ้ามาจากเด็กบ้านนอกก็ว่าได้ พี่ฟ้าก็เลยไม่ได้ยึดติดในเรื่องของแฟชั่น และก็ไม่ได้มีความรู้ถึงเรื่องนี้มากมายนะ แต่ที่พี่ประสบความสำเร็จแล้วก็อยู่ในวงการนี้ได้ทุกวันนี้เพราะว่าพี่ชอบร้องเพลง ชอบเต้น ชอบแสดงละคร แต่ถามว่าจำเป็นไหมที่พี่จะต้องเป็น brand ambassador บอกว่าพี่ฟ้าคิดว่าถ้ามันได้ก็ดี แต่ก็รู้สึกเขินเหมือนกัน แต่ถ้าดูไปดูมาพี่ก็ว่าพี่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะเดินตามทาง ก็คือเดินตามทางของตัวพี่ฟ้าเอง จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน และอีกอย่างสำหรับคนที่เป็นแบรนด์ high-end นั้น ก็ไม่ได้ว่าจะใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปได้สักเท่าไหร่นะ มันต้องระวังเรื่องของภาพลักษณ์ เรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่าง จริง ๆ แล้วเราต้องดูเรื่องของคอลเลกชันของแบรนด์แฟชั่นนั้นๆด้วย ต้องมีการเดินทางเพราะมันต้องไปถ่ายทำที่นู่นที่นี่ที่นั่น อาจจะเป็นต่างประเทศไกลๆบ้านก็ได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีเวลาต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งสายแฟชั่นที่เขาชอบ เขาก็จะเดินทางนั้นของเขาได้ดี แต่ถ้าเป็นตัวพี่ฟ้าเองมันก็น่าจะยากหน่อย เพราะว่าเรื่องเวลาเรื่องนิสัย พี่เป็นคนเปิดเผยค่อนข้างทุกอย่าง การพูดจาก็ไม่ได้พูดเพราะ <laughs> ก็คือพูดไม่ได้ไม่ได้ไม่ถึงจะขนาดไม่เพราะเลย แต่ก็ไม่ได้เพราะมาก บางทีก็พูดแบบบ้านๆ บางทีก็มีกูมึงออกสื่อ บางทีก็มีดื่มมี drink เพราะว่าอายุพี่ตอนนี้ก็จะสามสิบเอ็ดแล้ว ฟังจากคำตอบของพี่อิงฟ้าแล้วอาม่าว่า พี่อิงเธอน่าจะชอบร้องรำทำเพลงชอบเต้นชอบงานละคร ชอบอะไรของเธอออกไปแนวนั้นมากกว่าการที่จะไปเดินเฉิดฉายบนถนนสายแฟชั่นนะจ๊ะทุกคน